มินครับ
อ้าว
ครับ
ยังไงครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่เราจะได้บวงสรวงภาพยนตร์ของพวกเราค่ะ ไสหัวไปนายส่วนเกิน
อะไร
ถ่ายจบแล้ว
นั่นแน่ทำไม
ฮะ ดีค่ะเพื่อความเฮงค่ะ
อ่า
เอ อ เราต้องเก็บไปกินต่อเมื่อกี้รีบกินกินไม่หมดเพราะต้องมาสัมภาษณ์เอาเดี๋ยวกินปุ๊บละครเอ้ยหนังเฮงเฮงเลย
อ่า
เอ อ
เรื่องนี้ยังไงคะแค่ชื่อเรื่องก็ใส่หัวไปใส่ไปไหนคะนี้
ใส่ใส่ไปไกลๆแต่กลับมาหาเราได้เออ
อะไรวะเนี่ย
เกี่ยวมากเจี๊ยบ
เรื่องราวเป็นยังไงอะไรเอ่ยภาพยนตร์เรื่องนี้
อามินมินเป็นนางเอกมาถามทำไมล่ะ
เอางงไปหมดแล้ว
อะไรอะอะไร
เออ
ถามว่าอะไรคะ
เขาถามว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เอาเรื่องราวเป็นยังไง
เออในเรื่องนี้
ก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ต้องติดตามชมในโรงภาพยนตร์
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเป็นการ์ด
พี่นันดาพี่นันดา
เรื่องราวมันเป็นยังไง
เป็นการ์ดเป็นการ์ดของเรื่อง
ไม่ไม่ นี่ยืนอยู่ตรงนี้เพราะส่วนเกิน
มัน อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเป็น
เขาเป็นนายส่วนเกิน
เป็นภาพยนตร์ยังไงเป็นภาพยนตร์ความ
อ๋อเมื่อกี้นี้ทาง พี อาร์ เขามา brief ว่าแบบห้ามห้ามบอกอะไรสักอย่าง
ครับ
ใช่
เลย
เออ
พี่อาไม่พูดอะไรเลย
ถ้าอยากดูนี่ต้องไปดูในโรงค่ะเออ
ใช่
เป็นหมอบอกได้แค่นี้เป็นหมอ
อ่า
เป็นหมอส่วนเป็นคนไข้ค่ะ
อ่ะอ่ะ ส่วนนี้เป็นหมาค่ะ ส่วนคนนี้เป็นหมา
ไม่ใช่
เฮ้ย
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เราเป็นคน
อืม
เรา
ครับ
อืม
เป็นคนค่ะ
อ่ะค่ะ สรุปได้ความอะไรมั่งไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ
อ่า
ละครเรื่องนี้ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ภาพยนตร์
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ รับรองนะคะว่าสนุกมากครบทุกรส เออรสอะไรมั่ง
นะ
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
มีครบครบหมด
มีมีครบทุกรสมากนะคะ แล้วก็เป็นละครที่เอ้ยหนัง
เป็นภาพยนตร์
ว้าย
ละครอะไรนะ
เจี๊ยบ
เป็นเป็นภาพยนตร์เออ
อืม
แล้วก็เออนางเอกเนี่ย มีโรคบอกแค่นี้เพราะพี่อนันดาเป็นหมอ
เออ
เออ
แล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่รับรองว่าทุกคนดูแล้วจะจะมีทั้งเขาเขาเรียกว่าอะไร
ต้อง น้ำตามีทั้งรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างค่ะ
เออน้ำตา เออ ส่วนพี่ธานีดูจะมีน้ำลายอืม
ใช่จะมีอะไรหลับเหรอบ้าบอ
อะอย่างตอนนี้ยังไงคะในเรื่องนี้เราเป็นอะไรยังไงแล้ว
ค่ะ ในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงค่ะรับบทเป็นผู้หญิงที่มีความกากั่น
อ่า
แต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะกากั่นแบบไหนแล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะเอ่อนางเอกเขาจะมาเปลี่ยนให้เราเป็นคนแบบไหนเดี๋ยวต้องรอดูกันเอออย่าง
เออ
เออ
งี้
จะเปลี่ยนด้วยวิธีไหน
จะเปลี่ยนด้วยวิธีไหน
เอ
ที่ไหน
จะเปลี่ยนจากให้เราเป็นผู้หญิงแล้วเราให้เราเป็นใคร
อ เออ
อะไรวันนี้งงไปหมด
ฮะใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวมินจะมาเปลี่ยน
หมอไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรได้แล้วนะ
เดี๋ยวมินจะมาเปลี่ยนให้เราเป็นเธอ
อ๋อ
เออ
เปลี่ยนจากทอมให้เป็นเธอฮ่า
แล้วพี่อนันดาก็จะมาเปลี่ยนจากทอมให้เป็นเธอ แล้วเป็นเธอให้เป็นทอม เออ
สัมภาษณ์ได้อะไรบ้างวะเนี่ย
คือ
อ่ะได้ฝุ่นได้ฝุ่น
อ๋อโอ้โหเป็นตรงนี้
มีสาระหนูมีสาระ
เออเออคนนี้ก็พลิกบทบาท
ไม่ไม่ ใช่ผมก็เล่นเป็น
เอออันนี้โดนเปลี่ยนจาก
เล่นเป็นผู้หญิงตัวเล็กเหมือนกันเออ
เออ
จริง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 
อันนี้เปลี่ยนจริงอันนี้เปลี่ยนจริง
เอาขอ character นิดนึง character นิดนึงตัวเล็กจุดขายอ่า
อะไรจ๊ะ อะไร
เป็นไงเป็นไง
ไม่ก็เล่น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 เป็น
นี่เชียร์อะไรกันอยู่เนี่ย นี่เชียร์อะไรกันอยู่เนี่ย
ก็จริงๆครับ
อย่าเชียร์มากเดี๋ยวขนมเปี๊ยะหล่น
ก็เล่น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 เป็นตัวละครเป็นแบบเกสาวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็พลิกบทบาทครั้งแรกครับสนุกดีครับเพราะว่าเล่นกับทุกคนทุกคนก็เก่งกันหมดเลยในเรื่องนี้เป็นเป็นแก๊งเพื่อนของพี่มินครับผม
เอ อ อืม อืม
ใช่พวกเราจะเป็นแก๊งเพื่อนกันหมดเลยครับ
ไม่คือในเรื่องเนี่ย ทุกคนเนี่ยเล่นเป็นเพื่อนมินหมดยกเว้นพี่อนันดาค่ะ
เออ
ใช่พี่อนันดาไม่อยากเป็นเพื่อน
เออ
แล้วอยากแล้วอยากเป็นอะไรอะแล้วอยากเป็นอะไรอะไม่อยากเป็นเพื่อนอะ
ต้องไปติดตามชม
อ่า
โอ๊ ยจะเชียร์กันเองทำไมเนี่ยงง
เออ
อ่ะเอ้ยตัวอ่ะไม่ไม่โก
ใครก่อน
ตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อน
ตัวเล็กก่อนตัวเล็กเล่นเป็นใครคะ
อ๋
อ่ะอ่ะ
เป็นใครคะ
เป็นเอ่อมาตังค่ะ
อ๋อมาตังมาตัง
พอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
โอเค
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกหมด
กำลังจะบอกแล้วว่าเป็น
เออมาตังเป็นเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับมิน
อ่า
อาจจะเป็นลูกมินกับพี่อนันดาหรือเปล่า
อันนี้เรา
เออหรือหรือจะเป็นเด็กที่ผ่านมาหรือเปล่า
เชื่อเชื่อไหมตอนเนี้ยน้องงงชิบป่งเลยตอนเนี้ย
เออ
น้องบอกอยู่เรื่องเดียวกันไหม
อ่าแล้วเมโกะเมโกะครับ
เมโกะในเรื่องรับบทเป็นเอมมี่ค่ะ เอมมี่ก็จะเป็นเพื่อนที่โตมากับพี่มินตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ตัวเอมมี่เองก็มีจุดไคลแม็กซ์เหมือนกัน
อ่า
ต้องไปรอดูในโรง
ค่ะ
นี่ไงได้สาระสุดเลย
แล้วพี่นันดาพี่นันดาเล่นเป็นอะไรคะ
เป็นหมอครับ
เออ
ส่วนเกินฮะ
ส่วนเกิน
ได้เป็นหมอ
พูดได้แค่นี้เพราะว่าที่จริงเอาเอาจริงๆแล้วชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วว่าแบบเอ๊ะเอาจริงๆตอนที่ตอนแรกที่นักแสดงฟังกันเองว่าชื่อเรื่องไสหัวไปนายส่วนเกินเรายังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยาก
ส่วนเกินก็ต้องไปดู
อ่าเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความรักด้วย แล้วคือเอาเรียกเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักเลยแหละนะคะแล้วก็แล้วก็ได้น้ำตาได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะแน่นอนรับรองว่าสนุกค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมก็
วันไหนนะวัน
สิบเอ็ดกุมภาสิบเอ็ดกุมภา
ค่ะก็ฝากติดตามภาพยนตร์ของพวกเราด้วยนะคะ สิบเอ็ด กุมภาปีหน้าเจอกันเนาะพร้อมกันกับพวกเราทุกโรงภาพยนตร์ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
เก่งมากลูกมาตัง เก่งมากมาตัง